นี่นี่นี่ทุกคนจีโน่ได้ตั๋ว VR มาสองใบ เรามาดูเลยว่าจีโน่จะเล่นได้หรือเปล่า มาดูฝีมือกัน เกมแรกที่เล่นจีโน่เลือกเป็นเกมยิงปืน จะไปรอดไหมมาดู แรกๆหาศัตรูไม่เจอก็จะงงๆหน่อยหมุนติ้ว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 ศัตรูอยู่ไหนนะ พอเริ่มจับทางได้ โอ้โห ยิงเอายิงเอา แม่นยังกระจับวาง หาศัตรูเห็นศัตรูแล้วยิง โอ้โห ยิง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  ต่อไปเรามาดูเครื่องเล่นอีกเครื่องหนึ่ง เครื่องเล่นนี้สามารถเลือกเล่นได้หลายเกมเลยทีเดียว มีทั้งรถไฟเหาะดูไดโนเสาร์ บ้านผีสิง เยอะแยะมากมายเลย ส่วนอันนี้จีโน่เลือกนั่งเรือดูไดโนเสาร์ครับทุกคน และยังมีเครื่องเล่นอีกเยอะแยะมากมายเลย ใครอยากมาลองเจอกันได้ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ฉลองจังหวัดภูเก็ต เขามีถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น